สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับ เว็บเป๊ปซี่มิตรชวนกินนั่นเองนะครับเป็นเว็บที่เราจะสามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ 10 บาทนั่นเองจากตรงนี้นะครับเป็นการโอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet 10 บาทเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะมีสิทธิ์รับได้ไหมนะครับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไซต์ให้นั่นเองนะครับก่อนอื่นผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมานั่นแหละนะครับยังไม่ทราบรายละเอียดนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอยู่ในหน้า เข้าสู่ระบบและก็ลงทะเบียนนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามากดเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนกันดีกว่านะใครที่จะทำการสมัครนะครับหรือลงทะเบียนจะต้องมีไลน์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าสู่ระบบไลน์กันได้เลยนะทุกคน หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับจะขึ้นหน้าแบบนี้นะเราก็กดคลิกติ๊กอนุญาตตรงนี้ได้เลยนะครับกดคลิกอนุญาตไปได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะมีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรากดติดตั้งไปก่อนนะครับเผื่อได้ใช้งานนะต่อมานะครับเราอยู่ในหน้าการสมัครสมาชิกนะทุกคนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการกรอกนะครับก็คือจะต้องมีชื่อ ส่วนขยายนี่ก็น่าจะเป็นระบุนามสกุลชื่อเล่นของเรานะครับระบุเพศนะครับตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆใส่ไปนะต่อมานะครับเราก็ทำการใส่เดือนเกิดของเรานะครับเบอร์ที่เป็นเบอร์มือถือของเราและอีเมลตรงนี้นะครับ รหัสอ้างอิงตรงนี้นะครับเพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะครับรหัสอ้างอิงนะครับใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับอาจจะมีได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะสำหรับรหัสอ้างอิงนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้2ตัวนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นทำการกดคลิก ภาษาอังกฤษนะน่าจะสมัครตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าถ้าเราใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนจะสามารถสมัครได้ไหมสำหรับ มิตรชวนกินของเป๊ปซี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะมีโอกาสแลกได้ไหมตอนนี้นะครับเราก็สมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะไม่มีหน้าสมัครตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตัวแรกรางวัลของเรานะครับสำหรับใครที่จะเช็คดูก่อนนะอันนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมวิธีการนะครับเราก็เช็คที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลยทุกคน นี่ตรงนี้3ขีดด้านบนนะครับทางด้าน ขวามือนะครับหลังจากนั้นจะมีคำว่ารางวัลตรงนี้นะครับเรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะสังเกตดูนะครับนี่จะมีรางวัลตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเรากันดีกว่านะว่าจะสามารถแลกได้เลยไหมแต่ผมว่าน่าจะไม่สามารถแลกได้เลยนะเพราะเราจะต้องมีคะแนนก่อนเดี๋ยวมาดูเฮ้ยแต่กิจกรรมนี้แลกฟรีนะ กิจกรรมนี้แลกฟรีนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับมาดูรายละเอียดของเรากันดีกว่านะสำหรับการเล่นของเรานั่นเองนะครับมีเงื่อนไขไหม สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก เป๊ปซี่นั่นเองนะครับโอนเงินเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet 10 บาทที่นี่ สมาชิกใหม่สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 15อย่าลืมเช็คตรงนี้ดีๆนะทุกคนผมไม่รู้ว่าถ้าเกินวันที่ 30 พฤศจิกายน 68 หรือใครที่มาดูทีหลังแล้วจะเป็นยังไงนะจะมีได้รับ1คนต่อ 1 สิทธิ์ตลอดแคมเปญนั่นเองเลือกรับสิทธิ์เติมเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet หรือส่วนลดเต่าบินได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเล่นยังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดรับรางวัลได้ไหมกดคลิกรับรางวัลได้ไหม ยืนยันเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ เพื่อทำการแลกเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถทำได้ไหมก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องทำการคลิกเบอร์โทรศัพท์ที่จะลงทะเบียนเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet วิธีการนะครับใครที่จะทำการรับนะเดี๋ยวมาดูนะไปทีละ step ทุกคน เรามากดคลิกคำว่าแลกตรงนี้นะคำว่ารับรางวัลตรงนี้นะครับคำว่ารับรางวัลตรงนี้นะครับนี่รับรางวัลตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปกดคลิกแลกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดเลยเบอร์นี้เดี๋ยวมาดูนะว่าจะเป็นยังไง เรา test ใส่เบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ไปก่อนไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูนะเป็นเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet นะครับที่เรา ใช้อยู่นั่นเองนะครับหลังจากนั้นตรวจสอบดูดีๆนะว่าเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆนี่ถูกต้องไหมทำการกดคลิกตกลงเดี๋ยวมาดูนะก็จะมี OTP ขึ้นมานะครับเราก็ทำการใส่นะ เดี๋ยวมาดูนะทุกคน เดี๋ยวมันได้หรือเปล่าทุกคนเฮ้ย เดี๋ยว แค่ใส่เบอร์ ทรูมันนี่ Wallet แค่นั้นใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปทำไงวะ โอนเงินเข้าบัญชี ทรูมันนี่จากกิจกรรมแลกรางวัล เอา มีแค่นี้ เฮ้ย มีแค่นี้ใช่ไหมทุกคนเฮ้ยแสดงว่าเราสามารถกดรับได้เลยใช่ไหม แสดงว่าเราสามารถกดรับได้เลยนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับเติมเงิน10 บาทผ่านเป๊ปซี่นะทุกคนคงเหลือนะครับก็บวกเพิ่มไปนะครับเฮ้ยถือว่าโอเคนะเราไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับก็คือแค่เราทำการสมัครนะครับทำการสมัครหลังจากนั้นนะครับเราทำการ กรอกเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet เข้าไปแค่นั้นนะครับเราก็จะสามารถ รับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้แล้วแต่น่าจะสามารถรับได้1ครั้งต่อ1สิทธิ์ใช่ไหมทุกคน1ครั้งต่อ1สิทธิ์นะครับผมคิดว่านะทุกคนคิดว่านะ มาดูกันต่อดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้เรายังไม่มีคะแนนถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนล่ะ เราจะสามารถแลกได้อีกไหมนะครับแล้วก็เราจะหาได้ยังไงนะครับอันนี้ก็คือผมยังไม่เคย แลกมาก่อนด้วยซ้ำนะทุกคนเดี๋ยวมาดูซิทุกคนเดี๋ยวมาดูนะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมผมสังเกตเห็นมันจะมีกิจกรรมตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับกดคลิกที่กิจกรรมแล้วโปรโมชั่นนะ สังเกตดูนะ ในเว็บไซต์นะครับก็จะมีให้เราเนี่ยทำการเช็คอินด้วยนะที่เป็น ร้านค้าใช่ไหมให้ครบ7วันนะครับให้ครบ7วันนะต่อมานะครับจะมีเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะถ้าเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะสามารถถอนหรืออะไรทำได้อีกไหมเดี๋ยวมาดูนะตรงนี้นะครับ เชิญเพื่อนนะครับเราสูงสุดสามารถเชิญได้อยู่ที่5คนใช่ไหมชวนเพื่อนแล้ว 0/50 ครั้ง รับ50ครั้งเมื่อเพื่อนแชร์ลิงก์ต่อ ยังไงดีทุกคน ถ้าเราได้คะแนนมาล่ะเราจะสามารถถอนอะไรได้อีกไหมอันนี้เรายังไม่รู้รายละเอียดนะทุกคน ยังไม่รู้รายละเอียดนะว่า จะสามารถทำยังไงได้อีกจะได้คะแนนเอาคะแนนไปทำอะไรนะทุกคนก็ต้องมารอติดตามแล้วกันใน EP หน้านะแต่10 บาทนะครับเฮ้ยถือว่าโอเคนะหลังจากที่เราถอนออกมาแล้วนะครับเพียงแค่ทำการกรอกเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet เท่านั้นเองนะครับที่เราทำการสมัครนั่นนะ ถือว่า ผ่านนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนด้วยซ้ำแค่เรากรอกเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ได้รับเรียบร้อยอยู่ที่10 บาทต่อคนนะครับต่อ1กิจกรรมด้วยซ้ำนะต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูหน้าแรกของเรากันดีกว่าหน้าแรกรางวัลเราจะสามารถรับได้อีกไหมทุกคนไม่ได้อีกแล้วนะพบกับสิทธิพิเศษนี้อย่าง พบกับสิทธิพิเศษนี้ไปแล้วแสดงว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเต่าบินล่ะ แสดงว่าเราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะใครที่จะทำการเล่นนะเราสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งรับเงิน ทรูมันนี่ Wallet ไหมหรือรับเงินจากเต่าบินไหมนะครับเพื่อนๆต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าเลือกเต่าบินแล้วมาเลือก ทรูมันนี่ Wallet นะอันนี้ เพื่อนๆจะไม่ได้ ทรูมันนี่ Wallet นะจะได้เป็นเต่าบินแทนเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น ทรูมันนี่ Wallet เต่าบินจะไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับใครที่จะทำการเล่นกิจกรรมนี้ก็ลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้ก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับถือว่าโอเคนะก่อนหมดสิทธิ์ผมไม่รู้ว่าสิทธิ์จะหมดไหมนะครับเอาไป test กันดูนะ ถ้าสิทธิ์หมดก็ไม่น่าจะสามารถแลกได้เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตให้กิจกรรมต่างๆนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ